เดี๋ยวนี้ไปทางไหนก็เจอแต่เรื่อง เอ ไอ ใช่ไหมครับ และมันก็มีคำถามหนึ่งที่หลายคนคิดเหมือนกันเป๊ะเลย นั่นก็คือ แล้วงานที่เราทำอยู่ล่ะ จะเป็นยังไง หลายคนก็กลัวนะครับว่าแบบเฮ้ย เอ ไอ จะมาแย่งงานหรือเปล่า แต่ลองมองอีกมุมหนึ่งสิครับ ถ้ามันไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของโลกการทำงานล่ะ หุ่นยนต์จะมาแย่งงานเราจริงหรอ โอ้โห คำถามนี้คลาสสิกมากเลยนะคะ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบมันอาจจะไม่ได้มีแค่ ใช่หรือไม่ใช่นะสิครับ เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย เอาละครับ ตรงนี้แหละคือ keyword สำคัญของเรื่องนี้เลยนะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้จะมาแทนที่อาชีพของเราทั้งอาชีพนะครับ แต่มันจะเข้ามาแทนที่งานบางอย่าง แค่บางอย่างเท่านั้น พูดง่ายๆคือมันไม่ได้มาแทนตัวเราทั้งคน แต่มันถูกสร้างมาเพื่อจัดการกับ task หรืองานย่อยๆ ที่มันทำได้ดีกว่าเรา แค่นั้นเอง แล้วไอ้งานย่อยๆ ที่ว่าเนี่ยมันคืองานแบบไหนกันนะ หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สอง ประเภทใหญ่ ๆ เลย ประเภทแรกคืองานที่ต้องทำซ้ำๆ เดิมๆ วนไปวนมานะครับ ที่เราเรียกว่า repetitive tasks ส่วนประเภทที่ สอง คืองานที่ต้องยุ่งกับข้อมูลเยอะมากๆ อย่างการรวบรวม จัดการ วิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งแน่นอนเลยว่า สอง อย่างนี้แหละครับ คือของถนัดของ เอ ไอ เลยล่ะทำได้เร็วกว่าเราแบบ โอ้โห เทียบกันไม่ติด โอเค เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะ เราลองมาเจาะลึก ห้า อาชีพตัวอย่างกันดีกว่าครับว่ามีความเสี่ยงตรงไหนบ้าง แต่ที่สำคัญไปกว่าการดูว่ามันเสี่ยงยังไงเนี่ย คือการมองไปข้างหน้าครับ ว่าแล้วเราจะวิวัฒนาการ หรือปรับตัวไปทางไหนได้บ้าง มาเริ่มกันที่อาชีพแรกเลย ผมว่าหลายคนพอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บ ภาพของอาชีพนี้ลอยขึ้นมาเลย นั่นก็คือล่ามและนักแปลครับ แล้วทำไมถึงเป็นอาชีพนี้ล่ะ คือต้องยอมรับเลยนะคะว่าเรื่องแปลเอกสารทั่วไปเนี่ย เอ ไอ ทำได้เร็วและแม่นยำมาก ๆ แต่นั่นไม่ใช่งานทั้งหมดของนักแปลครับ อนาคตของอาชีพนี้คือการยกระดับขึ้นไปอีกขั้น บทบาทของคนจะเปลี่ยนไปเป็นการตรวจสอบความถูกต้อง ความสละสลวยของงานที่ เอ ไอ แปลมาอีกทีนึง หรือไปจัดการกับงานที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ๆ เช่น การแปลที่ต้องเข้าใจบริบททางวัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อน หรือแม้กระทั่งการเป็นล่ามในการเจรจาธุรกิจ ที่ต้องใช้ทั้งไหวพริบและศิลปะในการสื่อสาร ซึ่งเรื่องพวกนี้ เอ ไอ ยังทำไม่ได้แน่นอนครับ ไปต่อกันที่อาชีพที่ สอง นะครับ เป็นตำแหน่งที่แทบทุกออฟฟิศต้องมีเลยก็คือ พนักงานป้อนข้อมูลและเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการนั่นเองครับ ลองนึกภาพงานอย่างการกรอกข้อมูล หรือการจัดตารางนัดหมายดูสิครับ มันคืองาน routine แบบเป๊ะๆเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งแน่นอนว่า เอ ไอ ทำเรื่องพวกนี้ได้แบบอัตโนมัติ แถมแม่นยำสุดๆ แต่บทบาทของคนในตำแหน่งนี้ก็จะเปลี่ยนไปครับ จะไม่ได้เน้นทำงานเอกสารซ้ำๆแล้ว แต่จะไปเน้นทักษะที่ต้องใช้ความเป็นมนุษย์มากขึ้น อย่างเช่นการสื่อสาร การประสานงานกับแผนกต่างๆ หรือที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณซึ่งหุ่นยนต์ไม่มีทางทำได้แน่ๆครับ น่าจะเคยคุยกับแชทบอทกันมาบ้างใช่ไหมครับ เวลาที่เราติดต่อสอบถามข้อมูลกับบริษัทต่างๆ นั่นแหละครับคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในอาชีพที่ สาม ที่เราจะคุยกัน นั่นก็คือเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าหรือ call center ครับ ใช่เลยครับแชทบอทเนี่ยมันเก่งมากนะ ในการตอบคำถามพื้นฐานที่คนถามบ่อยๆ แถมทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่พอเจอเคสที่ยากขึ้นล่ะ อย่างเช่น ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ หรือลูกค้าที่กำลังอารมณ์ไม่ดี ต้องการคนรับฟัง ต้องการความเห็นอกเห็นใจ ตรงนี้แหละครับที่บทบาทของมนุษย์จะเข้ามาแทนที่ เพราะมันคือจุดที่ความรู้สึก และความเข้าใจสำคัญกว่าความเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามนุษย์ทำได้ดีกว่าหุ่นยนต์มากๆ ทีนี้เรามาดูสายงานที่เกี่ยวกับตัวเลขกันบ้าง ซึ่งถือเป็นหัวใจของหลาย ๆ ธุรกิจเลยนะครับ นั่นก็คือ นักวิเคราะห์ข้อมูลระดับต้น ๆ และนักบัญชีครับ คืองานอย่างการทำบัญชีพื้นฐาน หรือการรวบรวมข้อมูลดิบมาทำเป็นรายงานเนี่ย เอ ไอ สามารถทำทั้งหมดนี้เสร็จได้ในพริบตาเดียวเลยนะครับ ดังนั้นอนาคตของคนทำงานสายนี้จะไม่ใช่แค่การทำรายงานอีกต่อไปแล้ว แต่จะเป็นการตีความรายงานที่ เอ ไอ ทำมาให้ต่างหาก คือต้องเอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ต่อ เพื่อวางกลยุทธ์ทางการเงิน หรือให้คำปรึกษาลูกค้าแบบเจาะลึกเป็นรายบุคคล ซึ่งมันต้องใช้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆ และอาชีพสุดท้ายในลิสต์เราวันนี้นะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วมันใกล้เข้ามาทุกที่แล้วนะครับ นั่นก็คือพนักงานขับรถในอุตสาหกรรมขนส่งต่างๆ ครับ เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับมันพัฒนาไปเร็วมากๆเลยนะครับ ทั้งรถบรรทุกส่งของ ทั้งแท็กซี่ นั่นก็แปลว่าบทบาทของคนจะค่อยๆ เปลี่ยนไปครับ จากการเป็นคนขับที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัย ไปเป็นการเป็นผู้ควบคุมระบบแทน คือเปลี่ยนจากการจับพวงมาลัยไปเป็นการมอนิเตอร์ภาพรวม จัดการระบบโลจิสติกส์ทั้งหมด เพื่อให้กองทัพรถยนต์ไร้คนขับเหล่านี้ทำงานอย่างราบรื่นนั่นเอง พอเห็นภาพรวมของทั้ง ห้า อาชีพที่เราคุยกันไปแล้ว เริ่มเห็น pattern ที่เหมือนเหมือนๆกันแล้วใช่ไหมครับ คือ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยทำงานในส่วนที่เป็นงานซ้ำซากจำเจ หรืองานวิเคราะห์ข้อมูลในระดับเบื้องต้น ในขณะที่บทบาทของมนุษย์เราก็จะถูกยกระดับขึ้นไปครับ ไปทำงานที่มันต้องใช้ทักษะที่สูงขึ้น ต้องใช้ความคิดที่ซับซ้อนมากขึ้น และที่สำคัญคือ ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนด้วยกัน และทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับ มันกำลังพาเราไปสู่แก่นแท้ หรือหัวใจที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลย นั่นก็คือเรื่องของทักษะของมนุษย์นี่แหละครับ ที่กำลังจะกลายเป็นของล้ำค่าที่สุดในยุคของ เอ ไอ ขอย้ำอีกทีนะครับว่า เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวว่าเราจะตกงาน แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนบทบาทของเราต่างหาก เรากำลังจะขยับไปทำงานในจุดที่มนุษย์เราทำได้ดีกว่า เอ ไอ ไปใช้ทักษะที่มันซับซ้อนเกินกว่าที่ เอ ไอ จะเลียนแบบได้นั่นเองครับ แล้วไอ้ทักษะที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ถ้าให้สรุปมาเน้นๆเลยนะคะ จะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆ คือ หนึ่ง. ความคิดสร้างสรรค์ สอง. การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และ สาม. การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน หรือถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ ทักษะที่ต้องใช้ทั้งสมอง ในการคิดวิเคราะห์ และใช้หัวใจในการเข้าอกเข้าใจคนอื่น ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดแข็งที่ทำให้เรายังคงมีคุณค่า และไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ง่าย ๆ ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ เอ ไอ จะมาแทนที่เราได้ยังไงนะครับ แต่เราอาจจะต้องเปลี่ยนไปถามตัวเองว่า แล้วเราต้องพัฒนาทักษะอะไรบ้าง เพื่อที่จะทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้อย่างดีที่สุด เพราะนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการวิวัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ในโลกของการทำงาน